สวัสดีทุกคน เจอกันในลุคเดิม ชุดวิ่งชุดกีฬา วันนี้ของเราก็เหมือนเดิมครับ ออกกำลังกายวิ่งโดยใช้อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่โซน 2 ช่วงนี้ก็ซ้อมโซนนี้ไปก่อน เพราะว่าเราก็ห่างหายไปนานพอสมควรวิ่งบ้างหยุดบ้าง แต่ทีนี้พอเราจะอยากเข้าโปรแกรม อันนี้มันเป็นสไตล์ของผมนะครับที่ การฝึกสไตล์การฝึก ที่ค่อยๆฝึกค่อยๆเก็บโซนหัวใจไปก่อน แล้วก็ค่อยไปปรึกษาโค้ชต่อไปถ้าแบบโซนหัวใจเราโอเคแล้ว มันวิเคราะห์จากคือความรู้สึกตัวเองด้วยที่สัมผัสกับร่างกายว่า ร่างกายเราไปถึงไหนไหวขนาดไหนคือเราเท่านั้นที่รู้ว่าร่างกายเราแข็งแรงดีขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ค่อยๆฝึกไป ค่อยๆเก็บเบสหัวใจไปเดี๋ยวอยากจะเปิดเพจเกี่ยวกับการออกกำลังกายเหลือเกิน แต่ว่ารอให้มีโปรแกรมก่อน แล้วก็รอให้ประเทศเปิดก่อนดีกว่า วันนี้วิ่งไป 4 กิโล น้อยๆครับ วิ่งน้อยๆวิ่งน้อยๆวิ่งช้าๆ ให้หัวใจเต้นสบายๆ ก็โซน 2 มันก็คือ easy zone นั่นแหละครับ easy มันก็คงบอกแล้วว่า สบายๆ หายใจได้ พูดได้ ร้องเพลงได้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของเพจกีฬา วันนี้เราโชคดี เราจะมีน้องๆคณะเทคโนโลยีการเกษตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางมาช่วยเคลียร์แปลงเกษตรของเราโอ้เหงื่อออกใช้ได้ดีๆเคลียร์แปลงเกษตรของเรา เพื่อที่จะเตรียมลงพืชผัก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู before ก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะดู after แต่ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตน้องๆ หรือทุกคนนำเครื่องมือการเกษตรมาถ่ายให้ดูไปเลยแล้วกัน ให้น้องทดลองใช้ ขออนุญาตให้น้องน้องๆทดลองใช้เครื่องมือการเกษตรของเรา เดี๋ยวเราจะให้ดูแปลงก่อน มันก็อยู่ในสภาพที่นะ เป็นอย่างนี้นะนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำกินข้าว แล้วก็จะมาลุยกับน้องๆเขา ไม่รู้มาทั้งหมดกี่คนจำไม่ได้ เจอกันครับ เราก็มาถึงไร่ของเราเรียบร้อย รอน้องๆจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรมานะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็เตรียมอุปกรณ์เอาไว้ให้แล้วครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราเตรียมเอาไว้ให้น้องๆ มีทั้ง จอบด้ามดำจอบแป๊บที่ทำจากใบผานแล้วก็แวกไดหญ้านี่มีหน้ากากมาให้ด้วยแล้วก็ถุงมือ อันนี้ก็เป็นจอบใบผานเหมือนกัน คลาด จอบใบผาน แบบบางเบานะครับ แล้วก็นี่จอบขยัน เตรียมเอาไว้ให้แต่ที่สำคัญขอพ่นแอลกอฮอล์ก่อน เพื่อความปลอดภัย นิดนิดหน่อยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาต้องสัมผัส พ่นเอาไว้ไม่เป็นไร แรกมาแล้วครับ เพลงชาติเป๊ะ ถือว่าตรงต่อเวลาไปเลยเข้าไปจอดเลย เดี๋ยวรอคนต่อไปมา <laughs> อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
มิ้งค่ะ
ฮะ
มิ้งค่ะ
มิว
มิ้งค่ะ
มิงครับน้องมิงมาแล้ว ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ใช่จริงๆด้วย มากันแล้วครับ สรุปแล้ววันนี้เรามีแต่คนแข็งแกร่งทั้งนั้นนะครับ คือสาวๆ <laughs> ล้วนๆนึกว่ามีนักศึกษาผู้ชายมาด้วย
ไม่มี
ไม่มี
ตอนทำงานก็ไม่ใช่มี
นี่แต่อุปกรณ์เตรียมพร้อม
หมวกนี่
<laughs> ถุงแขนถุงมือพร้อม เราก็จะไปขนกล้ากันก่อน นี่ไม่ได้ไลฟ์วิดีโอ
ไม่ใช่คือแบบว่ากล้าคือทุเรศมาก
เอ้ยไม่เป็นไรนี่แหละธรรมชาติ
มันเป็นดินแบบกากๆอะพี่ว่าน
เฮ้ยไม่เป็นไรใช้ได้ นี่
มันไม่ขึ้น
กล้า
มันไม่ขึ้นทุกหลุม
สิ่งที่เราจะเตรียมปลูก วางในร่มก่อนก็ได้ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลงไป <laughs> เดินเหมือนเดินพารากอนน่ะ <laughs> มีการกรีดกรายของมือแล้วก็ <laughs> การย่างเท้า เดี๋ยวเราจะช่วยขนก่อน อเวนเจอร์ ทีม อเวนเจอร์มาพร้อมกับมาหยิบอุปกรณ์ นี่เลือกไปเลย
มันต้องเอาแบบ
ชอบอันไหน หยิบอันนั้น
มันต้องเอาแบบไหนอ่ะ เอาไปเลยจะได้หมด
ชอบอันไหนหยิบอันนั้นหยิบถุงมือไปก่อน เดี๋ยวพี่จะใช้เครื่องช่วยตัดด้วยจะได้รวดเร็ว
โอ้ยอันนี้มันเอาใช้อะไรก็ได้เหรอคะ
โอ้อันนี้นะ
ใช้ได้หมดเลย
เอาเลขบอก
ถนัดอันไหนหยิบอันนั้นเลย
หัวน้องออมเลย
เออ เราแจกหน้ากากด้วยคนละอันไม่รู้พอกันไหมเดี๋ยวไว้เอามาให้ใหม่
ได้โอ้ย
ไม่ใส่ได้
หยิบเลย
หน้ากากแบรนด์
ไหม
ได้
หน้ากากแบรนด์
ใช่แจก
โอ้โหมีไงเนาะ
นี่ถุงมือก็ใช้ไป นี่ครับภายใต้หน้ากากนั้นเธอทาปากสีแดงมา
คือแบบว่าวันนี้ขนาดไม่จัดเต็มแล้วเนี่ย
ดึงอันนี้ออกให้ก่อน
เออค่อย
เพราะว่าต้องล้วแน่ๆแป้งอ่ะ
ดึงนี่
เนี่ย มีแต่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่รอด
หมดลุงไปดู
<laughs> ที่มาวันนี้
ด้าน
เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปช่วย
เหรอคะต้นไม้อ่ะ
ปฏิบัติการกำจัดวัชพืช
เสียใจด้วยไม่ใช่
น้องป่านพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
<laughs>
พร้อมแบบพร้อมแบบ เออ ไม่ได้เตรียมตัวเลย
วันนี้ เลือกอะไรจะใช้อะไรวันนี้
วันนี้เลือกอะไรวันนี้เลือกอันนี้ค่ะชอบอันเล็ก
นี่ อันเล็กๆนะ ไปเอาเก้าอี้ไปด้วยได้นะเก้าอี้นั่นอะไปนั่งถาก
ๆได้ค่ะ
ลูก แวกดาย่านะ ไปเลยลูก เดี๋ยวตามไป
อันนี้
เมื่อไรเดี๋ยวพี่จะไล่ตัดข้างบนให้ก่อนแล้วก็ค่อยถากเอา
มันอะไรทั้งทุกวัน
นี่ มาครับ มาแล้วค่อยๆกันทำงานกันไป เดี๋ยวเราจะช่วยน้องเขา ตัดหญ้าก่อน ถ่ายเยอะเดี๋ยวโดนด่า
นินทาชาวบ้านเดี๋ยวมันจะติด
<laughs> ไม่ทำงานสักที
เดี๋ยวมันจะติดนินทาชาวบ้าน
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายตอน 8:30 ไปเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมง รวดเร็วทันใจ ด้วยเวลาที่ผ่านไปดู นี่ครับ จาก before And after เดี๋ยวเราจะ ใช้คลาด เศษวัชพืชออก วันนี้หลายหน้าที่ นี่ก็อุปกรณ์ของเรา ที่ใช้ ด้วย ความแข็งแรงทนทาน ของคลาดเราก็ ใช้ได้ในงานหนักและ งานเบา ผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วหัวเปียกหัว แฉะกันไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะ คลาดวัชพืชต่อ นี่ สุภาพสตรี ก็ใช้ได้ มาในรองเท้าสีแดง แฟชั่นของเธอวันนี้ ตัดกับสีเขียวแล้วก็ท้องฟ้า มาในงอบ อันใหม่ นี่ครับเขาโชว์กำลังโชว์ความแข็งแรงอ้าวเท้าเปียกไปแล้ว เขากำลังโชว์ความแข็งแรง ระวังต้นไม้พี่เนอะ ขวามือนั่นนะ นะ
เดี๋ยวให้พี่อยู่ดึง
มาดูมิ้งต่อ ไปลูก ด้วยที่เธอเป็นสุภาพสตรีคณะเทคโนโลยี ด้วยเป็น <laughs> เธอเป็นสุภาพสตรีคณะเทคโนโลยีการเกษตร เธอมาในแบบฟอร์มที่เข้ากับธรรมชาติ เสื้อลายสก๊อต และ รองเท้าแตะ <laughs> ดูครับ เธอถางหญ้าด้วยความนิ่มนวล
ต่อไปเดี๋ยวมันก็เหี่ยวไป
ซึ่งมีศิลปะ
ธรรมชาติ
เป็นไงบ้างครับหลังจากใช้งานแล้ว
อ๋อค่ะดีค่ะใช้งานง่าย โอ๊ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะดูการฉับเสาะไอ้สับเฉาะไม่สับ นี่ครับ นี่คือจอบดำด้ามแป๊บ
มันเบาดีค่ะ
เห็นไหม เบาจนแบบไม่รู้สึกอะไรเลย
เบาจนใช้แขนข้างเดียวบานมาก
เราก็จะมาใช้แวกให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง ใช้แบบหนักๆไปเลย ใช่ไหม นี่คือแวกไดหญ้า แวกไดหญ้าที่เราจะรีวิวให้ดู อ่ะถ่ายตรงนี้นะ ทั้งสับทั้งเฉาะ หญ้าออกไปให้หมด
ก็มาแฟนก็ฟูหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี่คือแป้งนี่น่าจะ นะ เขาก็ทำแค่นี้ก่อนถ้านู้นไม่ถึงยามก็พิมพ์
นี่โอ้โห นี่ครับ
คนที่เข้าไมค์ก็เป็นกันเมืองอยู่เปล่า
ไม่บิน
ป้าเหมือนเรา
ใช้งานหนักได้ใช้งานเบาก็ได้
บำบัดเล่นมวย
ใช้ได้ทั้งคุณแม่บ้านและ
ลูกโป
สุภาพสตรีหรือชายบุรุษ
ในเท้าอ่ะ
มาที่คนสุดท้ายของเรา
นั่นคะคือสวยมาก
นะครับ
แม่น แบบว่า
เธอเป็นมือใหม่ในด้านการเกษตร
ใช่ค่ะไม่
เพราะเธอจับแต่
ประกาศ
ปากกา <laughs> อยู่แต่ในห้องแอร์ แต่เธอมีความตั้งใจ เธอใช้จอบ สีส้มด้ามดำของเรา ในขอค้างให้ดูหน่อยครับ นี่ครับ เธอเป็นผู้หญิงร่างเล็ก แต่เธอก็ใช้จอบของเราได้ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ไปตอนนี้ก็เคลียร์ แปลงไปได้ เกิน 50% แล้ว อีก สักพักก็ เม้งตรงนั้นไม่ต้องทำลูกเปลืองแรงเดี๋ยว ไปตัดหญ้าเอง เดี๋ยวใช้เครื่องตัดดีกว่าตรงนั้น เอาเท่าที่ ทำได้ก็ตรงร่องผักอะไรเงี้ย เราก็
ไม่ต้องทำเดี๋ยวมันก็โต
เกิน 50% แล้วเหลือเก็บ เศษพวก เขาเรียกอะไรอะ เศษหญ้าเศษหญ้าอีกนิดหน่อย แหม บอกไอ้คนนั้นหยุดไอ้คนนี้ทำ <laughs> เลิศ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนลงผักกันต่อว่า เราจะลงได้กี่แปลง เราก็มีกำลังเสริมมาอีก2คน มาในแฟชั่น ที่เข้ากับ บรรยากาศลำปางวีค
เสื้อเปาะแน่นอนมั่นใจ เพราะปิวเอาเสื้อเปาะมา
เอาแค่เขตตรงนั้นพอนะ เอาแค่ตรงนั้นแหละ โดยความคล่องแคล่วว่องไวของเธอ
ทั้งสี่
แรงเธอยังมี
สองอย่าง แล้วอีก
เธอยะ
ตัด
<laughs> อย่างไม่หยุดหย่อน
อยู่บ้านหนูทำบ่อย
ครับนี่สุดยอด วันนี้เราจะทำแค่การถางหญ้าแล้วก็ เก็บเศษวัชพืชก่อนเคลียร์แปลงผักก่อนแล้ว เรามาตามดูกัน ว่าแปลงว่าผักเราเนี่ย จะลงได้กี่ชนิด เพราะว่าคิดว่าถ้าลงตอนนี้แดดแรงแน่นอนแล้วก็ต้นไม้ต้นกล้าของเราจะตาย ก็นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่มาช่วยเคลียร์แปลงผัก แล้วก็ทดสอบทดลองใช้อุปกรณ์การเกษตรจนเราก็แซวเขาไปเรื่อยเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากติดตามเพจของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป สนใจสินค้า ก็โทรเข้ามา 0864259942 หรือส่งข้อความมาหาได้ แล้วก็ฝาก YouTube ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปด้วยนะครับ ฝาก Subscribe ฝากติดตาม ถ้ามีการลงผักเรียบร้อย เราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกคนมากๆครับ